จากกรณีคณะรัฐมนตรี ครม.มีมติเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 เห็นชอบขยายพื้นที่เยียวยาผู้ประกอบการและลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการโควิด-19 10 จังหวัดเป็น 13 จังหวัด โดยมีการเพิ่มจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใน 9 ประเภทกิจการได้แก่ กิจการก่อสร้าง กิจการที่พักโรงแรม กิจกรรมศิลปะความบันเทิง สาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า สาขาขายส่งและขายปลีก การซ่อมยานยนต์ กิจกรรมการบริหารและการสนับสนุน ล่าสุดวันที่ 9 สิงหาคม 2564 ประกันสังคมจะโอนเงินให้กับลูกจ้างม.33 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผ่านพร้อมเพย์ เลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น โดยมีผู้ประกันตนได้รับสิทธิ์ 272,746 คน นายจ้าง 19,213 ราย ได้วงเงินทั้งสิ้น 1,522 ล้านบาท แยกเป็นนายจ้าง 841 ล้านบาท และลูกจ้าง 681 ล้านบาท ข้อดีของประกันสังคม เจ็บป่วยสามารถเบิกได้รักษาพยาบาลฟรี ข้อเสีย บางจังหวัดที่ยังไม่มีการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือการรักษาเยียวยา ข้อกังวลจะมีบางพื้นที่หรือการทำงานของคนอีกกลุ่มที่ยังไม่ได้เงินช่วยเหลือจากม.33 ประโยชน์ที่ได้รับจากข่าว ได้ทราบการช่วยเหลือของประกันสังคมและเยียวยาในของม.33 ที่ได้ช่วยเหลือประเภทจำพวกที่ไม่สามารถไปทำงานในตอนนี้ได้ อาทิเช่น ก่อสร้าง ที่ตอนนี้ไม่สามารถทำงานได้ จึงเป็นเรื่องดีที่มีการช่วยเหลือส่วนตรง
คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย แถลงข่าวการนำเสนอ พิมพ์เขียวสยบโควิด ให้ได้ภายในสิ้นปีนี้ เพื่อคืนชีวิตปกติสุข เปิดเมือง เปิดประเทศให้ประชาชนได้กลับมาทำมาหากิน เป็นของขวัญปีใหม่ ให้พี่น้องชาวไทยบนหลักการ โครงการ 30 บาท รักษาโรคโควิดทั่วหน้า เพื่อคุ้มครองการตรวจรักษาวัคซีน อย่างมีประสิทธิภาพให้คนไทยทุกคนได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ข้อกังวล 1. ต้องเก็บรักษาวัคซีนที่มีอุณหภูมิต่ำมากเนื่องจาก mRNA ถูกทำลายได้ง่าย 2. ต้องอาศัยนาโนพาร์ติเคิล ซึ่งเป็นสารที่นำมาห่อหุ้มป้องกันและเป็นตัวนำพา mRNA สารนี้ถูกกระตุ้นการแพ้รุนแรงได้ ข้อดีของวัคซีนชนิดนี้ทำได้ง่ายและเป็นจำนวนมากอย่างรวดเร็ว เพราะทำในโรงงานกระตุ้นภูมิต้านทานได้สูงครับ ข้อเสีย อยู่ที่ว่า mRNA สลายตัวได้ง่าย เก็บที่อุณหภูมิต่ำมากๆ และวัคซีนชนิดนี้เป็นชนิดแรกที่ใช้กับมนุษย์ อาการข้างเคียงหลังฉีดพบได้บ่อยกว่าวัคซีนที่ทำในชนิดเก่า เช่นมีไข้ ปวดเมื่อย และผลระยะยาวคงต้องรอการศึกษาต่อไป เช่นติดตามเป็นปีหรือหลายปี เมื่อพิจารณาจากประโยชน์ที่ได้รับและโทษที่อาจเกิดขึ้นแล้ว พบว่าความคุ้มค่าของการสร้างภูมิคุ้มกันจากวัคซีน ซึ่งมากกว่าความเสี่ยงที่จะเกิดจากผลข้างเคียงครับ